อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรงพอดีนะครับ ครับวันนี้ก็มีไม้ ต้นละร้อยครับ อันนี้ต้นละร้อย ครับ ห้าต้นห้าร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยบาท พัสดุ แปดสิบ บาทนะครับ ไซส์ใหญ่ ทรงอ้วนใหญ่โห คุ้มแสนจะคุ้มครับ มีขาวจันทรา มีทรัพย์เศรษฐี มีชมพูทรัพย์เจริญนี่มีลูกไม้ตัวใหม่ มีแดงดำ อ่า แดงดำ นี่มีตัวนี้ด้วย ครับ ก็ผสมปนเปไปครับ เนี่ยครับ อยู่ในชุด ห้าต้นห้าร้อยนะครับ ห้าต้นห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย พัสดุ ห้าสิบ บาท ส่วน สิบห้าต้นพันเหลือชุดสุดท้ายแล้วครับ ชุดสุดท้าย ก็พี่ประปาสีรับไปแล้วชุดหนึ่งครับ นี่มีแดงตัวนี้ ครับ ตัวแดงสุขใจ แล้วก็ระฆังทอง แล้วก็ลูกไม้ตัวใหม่ เหมือนกันครับ มีพระรถเมล์ เอ้ย อันนี้เป็นอะไร นี้เป็นอาทิตย์ทรงกฎครับ ชมพูทรัพย์เจริญครับ เนี่ยมีประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นสีชมพู อ๋อ อันนี้เป็น สุริยันจันทราครับ สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า นี่ครับ สิบห้าต้นนี้ สุดท้ายแล้วครับ ก็หมดรอบรอบนี้ละ ก็รอ รอไม้ใหม่ขึ้นมานะครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับ อ่ะ มา นี่ลูกไม้ใหม่ตัวนี้สีสวยๆนี่ ต้นละสี่ร้อยครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย พัสดุ ห้าสิบ บาท นี่ใครจะรับไป ครับ กิ่งก้านยาวสวยดีครับ นี่ครับ สวดทรงเอวใครชอบก็ อ่า แคปหน้าจอมาเลยครับ นี่ ต้นนี้ครับ สี่ร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย พัสดุ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ไฉไล ไฉไล ต้นสุดท้ายแล้ว ต้นสุดท้ายแล้วหมดละ ครับ พุ่มสวยใช้ได้ กิ่งก้านมาดีแล้วครับ เนี่ยครับ โขดก็เต่งๆ ครับ ก็ต้นละสี่ร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย พัสดุ ห้าสิบ บาทครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอมา อ่ะ แล้วก็มาต้นนี้ครับ แดง แดงตัวนี้นะครับ แดงสุขใจตัวนี้นี่ โอ้โห โขดนี่ตับๆเลย นี่อยู่ในกระถาง อันนี้ สิบแปด นิ้วครับ อันนู้น ยี่สิบ นิ้ว อ่า สิบแปด นิ้วนะครับ โขดเท่ากัน โขดเท่ากัน ทรงเดียวกัน สิบแปด นิ้ว กิ่งก้านดี ทรงโขดดี สวย อ่า รอบๆเลย รอบๆเลย สวย สวยใช้ได้ นี่ผมให้ปุ๋ยไปละ อืม ผมไม่กลัวฝนฝนแหละ เรา เรารู้จักให้ครับ รู้จักว่า เออ มันสมควรที่จะทำอะไร นี่คือเป็นปุ๋ยที่ทำให้โขดเต่ง โขดเต่งขึ้นเร็วมากครับ โขดเต่ง รากเต่งนะครับ เพราะว่าหน้าฝนมันมีฝนมีอะไรก็เติมปุ๋ยลงไปหน่อยเพื่อทำการให้มันเต่งเร็วๆ ก็ไม่ให้ในปริมาณ ก็จะมีปริมาณที่ให้ในปริมาณที่เหมาะสมจะให้โขดใหญ่เร็ว ครับ ต้นนี้ก็ขาย แปดร้อย ครับ อี เอ็ม เอส ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ พัสดุ แปดสิบ นะครับ เหมือนกันกับต้นนี้ครับ นี่ครับ ฟอร์มเดียวกัน ครับ อันนี้มันอยู่ในกระถางยี่ โอ้ย ไม่ใช่ อ่า อันนี้มันอยู่ในกระถาง ยี่สิบ นิ้ว อ่า อันนั้น สิบแปด อันนี้ ยี่สิบ นิ้ว มันก็เลยดูเล็กกว่า แต่จริงกระถางมันใหญ่กว่าครับ เพราะมันกระถางไม่ค่อยมีแล้วไซส์นี้ ครับ นี่ก็ แปดร้อย เหมือนกัน อี เอ็ม เอส ก็ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ พัสดุ แปดสิบ ครับ เป็นเนี่ยครับ แดงตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์ครับขอโทษครับขอโทษอันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับนี่ดอกมาท่วมหัวเลย มาเต็มหัวนี่ดอกแรกนะครับอันนี้เป็นแดงสุขใจนี่อ่าดูคนละอย่างคนละอย่างกันครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชมพูทรัพย์เจริญนี่ดูดูให้ดอกครับนี่ ต้นใหญ่ๆทรงสวยๆครับต้นนี้ก็พันบาท อี เอ็ม เอส ก็ สองร้อยพัสดุก็ร้อยหนึ่งครับข้างหลังก็ยังมีอีกนะนี่ ครับอันนี้ก็สูงกว่าแปดสิบเซนอยู่ในกระถางสองปี๊บนะครับสวยๆใหญ่ๆเลยครับก็พันบาทครับ อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็หนึ่งร้อยบาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาต้นนี้เป็นต้นที่รออุ้ย เตะกระถางร่วงเลยรอรอกิ่งบนเนี่ย กิ่งบนขึ้นเห็นไหมปล่อยให้มันย้วยครับให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเองอยากอยากทำอะไรที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติบ้างแล้วก็อันนี้คือ ใบด่างแดงบารมีนะครับใบด่าง แดงบารมีครับเป็นด่างตัวเก่าๆทรงสวยๆนี่อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บท่านใดสนใจก็ทักทายมา อ่ะมา อะไรห้าต้นห้าร้อยไปแล้วอ่ะมานี่มีอีกต้นนึงนี่ นี่เป็นดอกตัวใหม่ๆดอกใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวพอมันบานจัดสักสามสี่วันตรงนี้มันจะเป็นชมพูเข้มนะมันไม่ใช่เป็นสีนี้ตลอดนะมันจะเป็นชมพูเข้มชมพูเข้มลงไปอีกเป็นชมพูเนี่ยตอนบานแรกๆมันจะเป็นสีขาวจำได้ไหมเป็นสีขาวนะเนี่ยมันจะเป็นขาวแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ยเป็นจะเป็นขาวแล้วพอบานไปเรื่อยมันจะเป็นสีนี้แล้วค่อยๆเป็นเข้มขึ้นเรื่อยๆมันก็แปลกนะ คือส่วนใหญ่ไม้ไม้อย่างนี้จะเป็นสีจัดแล้วก็บางลงใช่ไหมครับแต่อันนี้คือจะเป็นบางแล้วก็จัดขึ้นครับ ครับต้นนี้ก็สวยๆอ้วนๆเลยครับก็ต้นละสี่ร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุก็ ห้าสิบบาทแล้วก็มีใบด่างนี่ใบด่างหินอ่อน ก็โขดยังไม่ค่อยใหญ่ครับมีแค่นี้แหละผมเสียบได้แล้วก็ให้ปุ๋ยเร่งกิ่งเร่งใบได้แค่นี้ผมก็เลยลงขายเลยครับก็มีอยู่เท่านี้ครับขายคู่ละคู่ละสามร้อยนะครับคู่ละสามร้อย อี เอ็ม เอส หกสิบบาท ครับ ก็ อี เอ็ม เอส มันเกินอยู่แล้วแหละ อี เอ็ม เอส มันแปดสิบห้าบาทเนี่ยผมไปส่ง สองสาม เจ้าแล้ว อี เอ็ม เอส แปดสิบห้าบาทแต่ผมก็ ขอหกสิบบาทแล้วกันครับก็สบายสบายใจกันเนาะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่เหลืออีกห้าคู่นะครับเหลืออีกห้าคู่ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับเหลืออีกห้าคู่ แล้วก็มีอันนี้พระรถเมรีอันนี้พระรถเมรีนะครับ ครับก็อยู่ในกระถางสิบสองนิ้วโขดใหญ่ๆเสียบเสียบห้าเสียบห้าธรรมชาติด้วยนะ ก็โขดใหญ่ๆสวยๆอันนี้ดอกแรกนะอันนี้ดอกแรกครับก็จะให้ดอกประมาณหนึ่งครับ ก็ให้ใช้ได้แหละเราก็จะให้ปุ๋ยเพื่อให้ดอกแรกเพื่อว่าให้ลูกค้าได้เห็นดอกว่าเออต้นนี้ดอกสีนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพอหมดดอกรอบนี้ก็จะมีดอกจริงคืออันนี้ก็คือติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรครับเพราะให้มันให้ต้นไม้มันได้กระตุ้นว่าต้องให้ดอกนะครับอันนี้ครับก็เป็นเนี่ยครับนี่ครับบานใหม่ๆจะออกขาวเห็นไหม บานใหม่ๆจะออกขาวพอบานไปเรื่อยจะชมพูเข้มเรื่อยๆครับเนี่ยครับนี่ก็ลูกไม้ใหม่ครับก็ขายสี่ร้อย อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทอันนี้เป็นสีชมพูหวานๆสีอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็มาอันนี้ตกลงอันนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยคือสามสีในต้นเดียวนะ นะครับอันนี้สีที่หนึ่งนี่เห็นสีที่หนึ่งยัง อ่าอันนี้สีที่สองนี่ครับสีที่สองนี่สีที่สอง แล้วก็ อันนี้สีที่สามเนี่ยมันจะอยู่แยกโซนกันเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีที่หนึ่งเนี่ยสีที่หนึ่งเนี่ยดอกมาแล้วอันนี้สีที่สองเนี่ยจะขึ้นตรงนี้ แล้วก็อันนี้สีที่สามนะครับมันจะแยกโซนกันเลยสามต้น ไอ้สามสีในต้นเดียวครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอยู่ในกระถางหกสิบเซนนะ โขดบลึบบลับบลับบลึบเลย ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ม่วงดำ ม่วงดำต้นนี้ไม่ได้ขายก็เอาไว้ตัดกิ่งไว้ตัดกิ่งไปเสียบไว้อะไรครับม่วงดำสีจัดดี ครับต้นนี้สีจัดครับเป็นไม้ที่ไม่ขายครับเพราะขายไปลูกค้าบ่นแน่ครับเนี่ย ไม้มันเน่ากลางแต่เราก็ทำการรักษาจนมันหายดีแล้วแล้วก็ให้กิ่งก้านดีทรงสวยใหญ่เนี่ย ในกระถางส่งปี๊บนะในดินมีครึ่งหนึ่งผมไม่ได้ยกอะไรผมปล่อยมันธรรมชาติจริงๆจะฝังจนสุดเลยแต่ไม่ได้ผมกลัวตรงนี้มันเสียหนักไปใหญ่ ใครไลน์มาก็ไม่รู้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบครับลูกค้าลูกค้า น้องอะไรนะน้อง น้องอะไร อะไรเนี่ยครับ ภาษาอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกครับตกภาษาอังกฤษครับ ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบกลับนะครับเดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะครับ ครับก็มีสามอ่าอันนี้ก็ต้นละสี่ร้อยเหมือนกันนะครับคาร์เนชั่นแล้วก็สีชมพูนี้ แล้วก็นี่ครับ เด็ดเลยดีกว่าอึ๊บอ่านี่ แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับต้นนี้รากดีๆทรงดีๆนี่โขดสวยๆครับ ก็ขายสามต้นพันนะครับชุดที่หนึ่งแล้วก็มีม่วงม่วงตัวนี้อ่าม่วงตัวนี้นะครับมันเป็นม่วงดำแหละแต่มันช่อนี้มันออกดอกเยอะมันก็จางลงไปหน่อย ครับอันนี้ม่วงนะครับม่วงดำแล้วก็ แดงดำ ม่วงดำแล้วก็แดงดำนะแล้วก็เป็นคาร์เนชั่นเหมือนกันครับนี่สามต้นนี้ นะครับสามต้นพันครับ อี เอ็ม เอส สามร้อยพัสดุหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นม่วง ม่วงจินดา แล้วก็แดงดำตัวนี้ แล้วก็เป็นม่วงเหมือนกันครับอ่ะอันนี้ก็เป็นม่วงเหรออ๋อแต่ม่วงม่วงคนละม่วงเว้ยเฮ้ยอันนี้ม่วงคนละม่วง อ่าอันนี้คนละม่วงครับคนละม่วงดอกคนละอย่างเดี๋ยวจะเอาให้ดูเดี๋ยวจะเด็ดเลย นี่ครับใบคนละอย่าง ใบคนละอย่างกันอันนี้อันนี้ม่วงน่าจะเป็นไม่ม่วงจินดาก็ม่วงศักดาอันนี้ไม่ม่วงศักดาก็ม่วงจินดามันจะสลับกัน ถ้าหากอันไหนมันมีขอบข้างในสีขาวคือม่วงจินดานะครับถ้าลูกค้าถ้าหากอันไหนไม่มีเป็นเป็นม่วงเข้มเป็นม่วงอ่อนก็คือม่วงศักดา ครับก็สามต้นพันเหมือนกัน อี เอ็ม เอส สามร้อยพัสดุก็หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับอ่ะมาดูต้นนี้ นี่สวยๆเป็นไงแดงกำมะหยี่ ขอบดำซ้อนสองชั้นเนี่ยให้ดอกทีแบบนี้เลยนะ แล้วบานทีเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับเพราะว่ากลีบดอกมันไม่หนาและเป็นกำมะหยี่ด้วย ครับใหญ่สวยมากต้นนี้ก็ขาย สามพัน บาทครับ อ่าขาย สามพัน บาท อี เอ็ม เอส สี่ร้อยอืม อี เอ็ม เอส หรือโลจิสติกไม่รู้แหละแต่ว่าขอไว้สี่ร้อยก่อนถ้าแพงกว่านี้ก็จะจะจะออกให้ ถ้ามันเท่านี้ก็หยวนกันไปถ้าถูกกว่านี้ก็จะคืนให้เนี่ยครับเนี่ยจะให้ดอกแบบนี้เลยนะ ออกดอกเป็นพวงแบบนี้นะครับออกดอกเป็นพวงอย่างนี้ อุ้ยน้องกิ้งก่าน้องกิ้งก่าเยอะครับเพราะว่าเอาไว้กินมดกินแมลง ครับเนี่ยครับบางทีก็ตกใจนะเดินไปมันพุ่งปุ๊บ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 เข้าไป นี่ครับจะให้ดอกแบบนี้นะให้ดอกแบบนี้เลย ครับก็ขาย สามพัน บาทครับขาย สามพัน บาทนะครับ โลจิสติกหรือ อี เอ็ม เอส ก็ขอสี่ร้อยไว้ก่อนครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ครับต้นนี้ก็ไม่มีดอกว่าต้นนี้จะไม่ขายจะเก็บไว้ทำทรงที่มันเป็นธรรมชาติ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับอ่ะเพชรบ้านนาครับ เกสรแลบๆครับออกดอกเต็มหัวเลย เดี๋ยวดูตอนมัน ชัดเจนกว่านี้ก่อน ครับอ่ะ พันบาทครับอ่า เอ่อแดงอุดมทรัพย์เวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ไม่มีชื่อคล้ายๆซันตาคลอสนะครับแต่ว่าเนี่ยครับไม่มีชื่อไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่มีเรียงไม่มีนามเพราะสวยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ครับโขดสีทอง ครับ สองพันห้าร้อย ครับ อี เอ็ม เอส เท่าไหร่ อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็ ร้อยหนึ่งครับอ่า อันนี้ก็เหมือนกันโขดสีทองอย่างนั้นนะครับเนี่ยจะเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยครับก็ดอกมาแล้วดอกมาใบมาแล้วครับ ครับก็ อี เอ็ม เอส สองพันห้าร้อย อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็ร้อยหนึ่งครับอันนู้นอีกต้นหนึ่งอันนู้นจะอมเขียวแล้วให้ปุ๋ยเร่งใบเร่งอะไรไป เดี๋ยวพอใบมาสมบูรณ์ก็เดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยให้มันกลับไปโซนเดิมมันครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นต้นสีทองอยู่แล้วยังไงโขดมันก็ไม่เขียวปีมันก็จะเป็นอมทองอยู่งั้นพอโดนแดดจะเป็นสีทอง แล้วก็ต้นนี้ก็ต้นละ สองพันห้าร้อย ครับ อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็ เท่าไหร่พัสดุก็ร้อยห้าอ่า อี เอ็ม เอส สองร้อยพัสดุก็ร้อยหนึ่งครับอ่ามานี่แดงอุดมทรัพย์ นี่เป็นไงดอกดอกจริงมาแล้วดอกจริง นี่ครับดอกจริงมาแล้วใหญ่โตสวย รอบแรกมันเดี่ยวกระปิด กระปิดกระปอยนะออกไม่เต็มใจออกนะ ก็ให้หยุดพักปุ๋ยไปแล้วก็เนี่ยให้อีกรอบนึงครับเนี่ยตอนนี้มาทุกกิ่งทุกช่อเลยครับนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่ อลังการงานสร้างแหละอันเนี้ย ครับก็อยู่ในกระถางสองปี๊บนะสองปี๊บก้นลึกนะครับนี่ ก็ขายสามพัน สามพันนะครับ อี เอ็ม เอส อะไรขาย สามพัน อ่าไม่ อี เอ็ม เอส ก็โลจิสติกอะครับขอไว้ก่อนสี่ร้อยครับใหญ่จริงดูดูโขด ไม่ต้องพูดถึงครับนี่ดูแขนผมกับโขดคนละเรื่องกันเลย นี่เส้นเดียวนะครับก็มาอ่ะพระรถเมรีเจ็ดร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทแดงอุดมทรัพย์อ่าแดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ สวยๆใหญ่ๆเลยอยู่ในกระถางยี่สิบนิ้วแล้วก็มีเอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นไฉไลแหมผมพูดผิดไฉไลครับไฉไลแล้วก็ตรงกลางเป็นแดงอุดมทรัพย์แล้วก็ตรงริมเป็นแดงอุดมทรัพย์อยู่ในกระถางยี่สิบนะครับขวดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีกระถางเล็กใส่แล้วก็ใส่กระถางใหญ่เลย ก็ขายแปดร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบพัสดุก็แปดสิบบาทมา สองสีในต้นเดียวมั่งยังไม่มีลูกอันที่ยังไม่มีลูกค้ารับไปนะครับก็ต้นละห้าร้อยครับ นี่ครับเปิดโขดเปิดโขดขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้ครับ ไม้มันต้องเปิดโขดเพราะว่าเราจะขายแล้วดอกมาแล้วครับนี่ครับ ก็ขายห้าร้อยนะครับเป็นสีนี้ สวยมากเป็นหวานหวานขอบแดงๆ แล้วก็เป็น คาร์เนชั่นนะครับต้นที่หนึ่งนะครับก็ห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทแล้วก็ ต้นที่สองเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับกับพระรถเมรีนะครับ โขดใหญ่ๆเนี่ย ก็ขายห้าร้อยครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน ต้นที่สามเป็นคาร์เนชั่นนะครับอ่าไม่ใช่โกลเด้นเยียนะครับกับ กับแดงดำนะครับหรือแดงสุขใจตัวนี้เข้มๆเนี่ย นี่ครับอันนี้โขดเป็นทรงต้นนะก็ห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็น ขาวจันทรากับแดงอุดมทรัพย์นะครับแล้วก็มีสีของตอแพมมา อันนี้โขดใหญ่นะไม่ได้เปิดโขดไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะอ่ะผมเปิดเลยดีกว่านี่ จะได้เห็นนี่เป็นไง ใหญ่มากครับแต่กิ่งก้านมันยังไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ไงครับเพราะว่าไม้มันเพิ่งได้ไม้มันเพิ่งเสียบติด ครับเนี่ยครับใหญ่จริง ใหญ่มากใหญ่มากครับก็ขายห้าร้อยนะครับ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทครับ อันนี้ก็เป็นชมพู ไม่ใช่แดงชมพูแดงแดงอมชมพูอ่าเป็นอะไรนะ แดงสุขใจเหมือนกันครับนี่ครับพร้อมกับ อันนี้โกลเด้นเยียนะครับโกลเด้นเยียอ่ะ ก็ขวดใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็ขายห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาท อันนี้เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เหลืองเพิ่มทรัพย์กับ อันนี้เป็นชมพูอะไรสักอย่างนึงนะครับต้องรอดอกบานๆถึงเห็นครับ เนี่ยครับเป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับกับสีอะไรอีกสีหนึ่งเนี่ยสองสีในต้นเดียวนะครับ ครับก็โขดลีลาทรงโขดสวยๆครับก็ขายห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุก็ห้าสิบบาทเหมือนกันแล้วก็มาแสงจันทร์ แสงจันทร์ต้นนี้นะครับกับแดงอุดมทรัพย์นะครับ เป็นไม้เล่นรากสวยๆนี่ครับก็ขายห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยพัสดุห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ ไปตรงนี้มั่ง อ่านี่ ตรงนี้ก็ขายนะครับขาย ห้าพัน บาทนะครับเป็น เป็นอะไรนะอันนี้ชื่อ แดงซันตาคลอสนะครับอันนี้ก็เจอฝนเจออะไรก็ทิ้งดอกทิ้งดอกเรียบร้อยแล้วครับใบมาเต็มแล้ว แต่ก็มียังมีดอกออกมารอบใหม่นะครับจะให้ดอกทั้งปีอะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าใส่ปุ๋ยดอกครับ ใส่ปุ๋ยดอกด้วยใส่ปุ๋ยเร่งโขดเร่งอะไรด้วยนี่ขวดใหญ่ๆเต็มกระถางสองปี๊บนะครับก็คือเราใส่ทุกอย่างในปริมาณที่เหมาะสมนะครับมันก็จะมีทั้งใบทั้งดอกเนี่ยทั้งปีออกไปเรื่อย ไม่ได้ออกพึบพับทีเดียวเพราะว่าการที่ออกดอกพึบพับทีเดียวไม้จะโทรม เหมือนกับขาวจันทราต้นใหญ่ครับก็จะให้ปุ๋ยดอกด้วยปุ๋ยใบด้วย เพื่อจะให้ต้นสวยใบสวยแล้วก็กิ่งก้านสวยแล้วก็ให้มีดอกให้ชมนิดๆหน่อยๆด้วยตรงนี้ก็เหมือนกันครับเพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าเห็นว่าต้นนี้สีอะไร อ่ะมา มาห้าต้นห้าร้อยนี่ดีกว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่ยังมีอยู่เนี่ยครับที่ลูกค้ายังไม่รับไม่ได้รับไปนะครับก็ พระรถเมรีนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบดอกตัวเก่ารุ่นเก่านะครับสีขาวขอบคลิป สีชมพูสองชั้นนะครับแล้วก็ม่วงดำแล้วก็พญาเพิ่มทรัพย์นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอ่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับห้าต้นนี้ก็ยังไม่มีใครรับไปนะครับท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอไปเลยครับอันนี้ครับ อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก ก็มีเยอะครับเนี่ยข้างหลังนู่นมีเยอะเลย อันนั้นก็รอลูกค้ามาเอาเนี่ยครับมีเยอะเลย ครับท่านใดสนใจอันไหนต้นไหนก็ทักทายมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับที่ให้การสนับสนุนชวนชมบังโตอ้อมีกล้วยไม้ด้วยนะครับอยู่ข้างหลังครับแปดกอนะครับแปดกอกอใหญ่ๆเลยให้ให้กอมาตรฐานและมีกอใหญ่ปนไปด้วยครับก็ฝากลูกค้าที่รับไปแล้วพอใจอะไรก็ช่วยบอกต่อช่วยแชร์ช่วยอะไรให้ด้วยนะครับเพราะว่าอยากขายจริงๆกล้วยไม้เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือกัน แล้วก็ตอนนี้กล้วยไม้มันอืดๆก็เลยแบบเอามาช่วยกันขายแล้วขายแปดต้นห้าร้อยนะครับอขอค่า อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยบาทค่า อี เอ็ม เอส นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาททั้งนั้นครับทุกเจ้าผมขอแค่ร้อยเดียวผมที่เหลืออีกเจ็ดสิบแปดอีกแปดสิบห้าอะไรผมจะออกให้ทั้งหมดเลยนะครับครับก็ขอขายแปดต้นห้าร้อยขอค่า อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งเท่ากับหกร้อยอ่ะรวมส่งด้วยก็คุณจะได้ต้นไม้สวยๆได้กล้วยไม้เบาหวายสวยๆไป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 ชื่นชมกันนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ